สวัสดีครับวันนี้มาพบกับครูณเด่นอีกเช่นเคยนะครับกับ Aksorn Learn นั่นเองครับวันนี้ก็ยังคงเป็นวิชาคณิตศาสตร์แน่ๆเลยนะเจอครูเด่นแบบนี้นะครับวันนี้นะครับครูเด่นจะพานักเรียนไปทำกิจกรรมฝึกทักษะครับนักเรียนเกี่ยวกับการบวกและลบเศษส่วนนั่นเองโอเคไหม ซึ่งนักเรียนเรียนมาแล้วนะครับวันนี้ครูณเด่นจะพานักเรียนไปทำกิจกรรมฝึกทักษะในหัวข้อนี้นะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับให้นักเรียนเปิดหนังสือของอักษรคณิตศาสตร์ป .6 เล่ม1ไปที่หน้า56ได้เลยครับ เมื่อเรียนเปิดมาแล้วจะเจอหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับซึ่งวันนี้ครูจะสอนแค่เฉพาะข้อที่เป็นจำนวนคี่นะครับนักเรียนโอเคเนาะอ่ะมาดูครับ ข้อที่1เขาบอกว่าอะไรครับอ่านคำสั่งก่อนเลยเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยหาผลบวกหรือผลลบของเศษส่วนครับแล้วก็จำนวนคละต่อไปนี้นั้นมีทั้งเศษส่วนแล้วก็จำนวนคละด้วยนะสอนไปหมดแล้วนะครับจำได้ไหมอ่ะมาดูเพื่อนขอทบทวนก่อนถ้าเป็นการบวกหรือว่าลบเศษส่วนนะครับ โอเคนะถ้าเป็นการบวกลบเศษส่วนนักเรียนทำส่วนให้เท่ากันจบเลยโอเคนะครับทำส่วนให้เท่ากันเช่นครูขอข้อแรกเลยครับข้อที่1ข้อที่1มาดูครับ เศษ1ส่วน4บวกกับเศษ4ส่วน5ครับ ตัวนี้ อ่ะมาดูเนื่องจากเป็นเศษส่วนถูกไหมครับครูบอกแล้วว่าถ้านักเรียนเป็นการบวกลบเศษส่วนให้ทำตัวส่วนให้เท่ากันนั่นเองดังนั้นตัวนี้ส่วน4ตัวนี้ส่วน5ทำเป็นคอนอของเขาคือ20เก่งมากครับ20ดังนั้นนักเรียนจะได้ว่าเจ้าเศษ1ส่วน4ตัวนี้ต้องคูณด้วย5ส่วน5นั่นเองแล้วก็บวกกับ เจ้าเศษ4ส่วน5ครับเจ้าตัวนี้ส่วนเป็น5ต้องทำเป็น20คูณด้วย4ส่วน4นั่นเองครับได้เนาะ ได้มาแล้วนักเรียนก็ตอบครูณเด่นนิดนึงครับตัวนี้จะได้เท่าไหร่1คูณกับ5เป็น5ส่วน20ครับบวก4คูณกับ4เป็น16ส่วน20ครับ ดังนั้นบวกให้ครูเด่นนิดนึงครับจะได้ว่าเฮ้ยนักเรียนสังเกตตัวส่วนของเขาเป็นกันแล้วครับ ตัวส่วนของเขาเท่ากันแล้วดังนั้นเมื่อตัวส่วนเท่ากันนักเรียนสามารถนำตัวเศษมาบวกหรือมาลบกันได้เลยนะครับดังนั้นก็จะได้ว่านำ5ไปบวกกับ16เป็น21นั่นเองครับก็จะได้21ส่วน20ออกมานั่นเองซึ่งได้ผลลัพธ์มาแล้วครูเนนก็ขอเขียนคำตอบนิดนึงครับว่า เศษ1ส่วน4บวกกับเศษ4ส่วน5จะได้21ส่วน20นั่นเอง หรือถ้านักเรียนสามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ก็ทำนะครับโอเคข้อนี้21มีตัวประกอบคือ3กับ7แล้วก็20ไม่มีตัวประกอบคือ3กับ7แล้วทำไม่ได้นะครับโอเคนะดังนั้นไปต่อครับข้อที่3 มาดูข้อที่3ครับเป็นเท่าไหร่เอ่ยเศษ5ส่วน6ครับบวกเศษ3ส่วน4เอาละครับเหมือนเดิมเลยข้อนี้ครูแอบ หาครนให้นักเรียนดูนิดนึงนะครับตัวนี้นะหาครนนะชึบ ขอแอบทดให้ครับมี6กับ4นักเรียนจำได้ไหมหารด้วย2เหลือ3ครับเหลือ2นำเลขพวกนี้มาคูณกันทั้งหมดเลยครับ2คูณ3เป็น6 6คูณ2เป็น12ดังนั้นครนของข้อนี้คือ12นะครับดังนั้นนักเรียนต้องทำตัวส่วนให้เป็น12ครับ ดังนั้นจะได้ว่าเศษ5ส่วน6ต้องคูณด้วย2ส่วน2ครับ บวกกับ เศษ3ส่วน4ต้องคูณด้วย3ส่วน3ครับ ดังนั้นจะได้มาแล้วครับว่า5คูณกับ2เป็น10ส่วน12บวกกับ9ส่วน12นั่นเอง ซึ่งเหมือนเดิมเลยครับนักเรียนตัวส่วนของนักเรียนเป็นไงกันแล้วเท่ากันแล้วนักเรียนนำตัวเศษ มาบวกหรือว่าลบกันได้ตามปกติเลยดังนั้น10บวกกับ9เป็น19ส่วน12ครับโอเคนะดังนั้นตัวนี้ ไม่สามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้แล้วนักเรียนก็ตอบเลยครับข้อที่3ว่าเศษ5ส่วน6บวกกับเศษ3ส่วน4จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ19ส่วน12นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นเศษเกินทั้งหมดนักเรียนสามารถทำเป็นจำนวนคละได้ไหมได้โอเคนะงั้นครูเน่นขอทำเป็นจำนวนคละตรงนี้ให้นิดนึงนะครับโอเคนะเช่น21ส่วน20นะครับตัวนี้21ส่วน20ดังนั้นนักเรียนก็ดูครับว่า20คูณอะไรไม่เกิน21คูณ1ครับได้1เหลือเศษอีก1ส่วน20นักเรียนจะตอบเป็นจำนวนคละแบบนี้ก็ได้หรือจะตอบเป็นเศษเกินก็ได้โอเคนะครับไม่ผิด จ้ะ ดังนั้นข้อที่3ครับ19ส่วน12ตัวนี้ทำเป็นจำนวนคละจะได้เท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ1 12คูณ1เป็น12เหลือเศษอีก7ส่วน12ครับ ตอบแบบนี้ก็ได้โอเคนะหรือนักเรียนจะตอบเป็นเศษเกินก็ได้ครับไม่ผิดเหมือนกันใช้ยังไงก็ได้นะครับไปต่อข้อที่5ครับ มาดู ข้อที่5เป็นเศษ4ส่วน7ครับ ตัวนี้นะแล้วก็ลบกับเศษ6ส่วน11ครับตัวนี้ มาดูนิดนึงครับจะได้เท่าไหร่นะข้อนี้คอรนอนักเรียนหาเองได้ไหมเอ่ยได้เนาะเนื่องจากว่า7กับ11เป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่เดินจับมาคูณกันจะได้คอรนอเลยครับดังนั้นคอรนอของข้อนี้ก็คือ77ครับ ดังนั้นจะได้ว่าเจ้าเศษ4ส่วน7ต้องคูณด้วย11ส่วน11ครับ และลบครับเป็นลบนะข้อนี้นะเจ้าเศษ6ส่วน11ครับคูณด้วย เศษ7ส่วน7นั่นเอง ดังนั้นได้มาแล้วครับ นักเรียนก็จะได้ว่าตัวแรก4คูณกับ11เป็น44ครับส่วนด้วย77ลบกับ6คูณกับ7ครับคูณเลขให้ครูนิดนึงครับ7คูณกับ6เป็น42นั่นเองแล้วก็ส่วนด้วย โทษ77นะครับ ดังนั้นตัวส่วนเท่ากันแล้วเหมือนเดิมเลยครับนักเรียนนำตัวเศษมาบวกหรือว่าลบกันปกติได้เลยดังนั้น44ลบ42เหลือเศษ2ส่วน77นั่นเองครับซึ่งข้อนี้ก็ได้คำตอบมาแล้วนะครับเป็นเศษ2ส่วนด้วย77นั่นเอง ได้มาแล้วครับดังนั้นครูขอไปต่อเลยนะนายขอถามก่อนครับ3ข้อที่ครูสอนมานักเรียนคนไหนถูกหมดบ้างยกมือหน่อยโอ้โหเก่งมากเลยนะครับเดินสู้ๆนะงั้นครูขอไปทำต่อนะถ้าเรียนทำได้โอเคเนาะไปต่อข้อที่7ครับนักเรียนมาดูครับ ข้อที่7นะ ข้อที่7เป็นจำนวนคละครับเอาแล้วครับทีนี้ ถ้าเป็นจำนวนคละนักเรียนสามารถทำแบบนี้ได้ครับ ให้นักเรียนนำตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มของเขาเนี่ยมาบวกหรือมาลบกันก่อนได้เลยเจ้าตัวนี้ก็คือเลข1เจ้าตัวนี้คือเลข2ดังนั้นนักเรียนสามารถทำแบบนี้ได้ครับ นำเลข1ไปบวกกับ2ครับ แล้วก็จะเหลือเศษส่วนก็คือ3ส่วน4นักเรียนก็บวกต่อเลยครับ3ส่วน4ไปบวกกับเศษ5ส่วน7ครับแค่นี้เลยจบโอเคนะทบทวนครับถ้าเป็นจำนวนคละนักเรียนสามารถนำจำนวนเต็มที่อยู่หน้าจำนวนคละนั้นมาบวกหรือมาลบกันได้ก่อนเลยแล้วก็ค่อยนำเศษส่วนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมาบวกลบกันปกติได้เลยครับโอเคนะซึ่งตรงนี้ครูขอใส่เป็นวงเล็บไว้ให้แล้วกันนะมาดู ดังนั้นตัวนี้1บวกกับ2เป็น3ครับดังนั้นตัวนี้จะได้3บวกกับ นักเรียนก็ดูตัวในวงเล็บครับ ทำตัวส่วนให้แล้วกันข้อนี้หาคอรนอเองนะครับ7กับ4คอรนอคือ28เก่งมากๆครับดังนั้นเจ้า3ส่วน4ตัวนี้ต้องคูณด้วยเท่าไหร่ครับ คูณด้วย7ส่วน7ครับ บวก เจ้า5ส่วน7ครับต้องคูณด้วย4ส่วน4นั่นเองโอเคนะ ดังนั้นนักเรียนจะได้ว่า3บวกกับเท่าไหร่เอ่ย ตัวแรกครับ3คูณกับ7เป็น21 7คูณกับ4เป็น28บวกครับ5คูณกับ4เป็น20แล้วก็7คูณกับ4เป็น28ซึ่งคุณขอใส่วงเล็บเหมือนเดิม นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยตัวส่วนของเขาเท่ากันแล้วครับดังนั้นนักเรียนก็นำตัวเศษของเขามาบวกหรือมาลบกันปกติได้เลยดังนั้นจะได้เป็น3บวกกับ21บวก20ก็กลายเป็น41ครับส่วน28นั่นเองโอเคเนาะได้มาแล้วแบบนี้ครับนักเรียนก็สามารถเขียนตอบเป็นจำนวนคละได้แล้ว3บวกกับตัวนี้นักเรียนจะเขียนได้ว่าอะไร ตัวนี้นะให้สังเกต เจ้าตัวนี้เป็นเศษเกินอยู่ถูกไหมครับนั้นทำไงก่อนทำเป็นจำนวนคละก่อนจะได้ว่า3บวกกับเท่าไหร่เอ่ย ตัวนี้28คูณ1ครับเป็น28โอเคนะ28นับครับจนครบ41เหลือเศษอีก13เก่งมากจะเหลือ13ส่วน28นั่นเองครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะได้ว่าอะไรครับ นักเรียนก็รู้ว่าเฮ้ยเจ้าตัวนี้คือจำนวนเต็มหน้าจำนวนคละถูกไหมครับนักเรียนสามารถนำไปบวกกับจำนวนเต็มข้างหน้าได้เลยครับดังนั้น3บวกกับ1เป็น4ครับ จะได้4แล้วก็เหลือเศษส่วนคือ13ส่วน28ดังนั้นข้อนี้จะได้ผลลัพธ์คือ4เศษ13ส่วน28นั่นเองครับซึ่งเจ้าตัวนี้ก็คือคำตอบของข้อที่7นะครับเห็นไหมว่ามันจะเริ่มมีความยากขึ้นนิดนึงนะดังนั้นไปตอบคำถามข้อ7ก่อนครับว่า ได้ผลลัพธ์เท่ากับ4เศษ13ส่วน28ครับตัวนี้นะ4เศษ13ส่วน28นั่นเองครับ และก็ไปต่อข้อที่9ครับขออีก1ข้อแล้วกันครับมาดู ข้อที่9นะครับฝั่งนี้ อ่ะนักเรียนมาดูข้อที่9ให้ครูณเด่นนิดนึงครับข้อที่9เนาะ ตรงนี้ข้อที่9เขาบอกว่าอะไรครับ4เศษ5ส่วน8ครับ ลบ2เศษ2ส่วน3ดังนั้นเป็นจำนวนคละอีกแล้วนักเรียนก็สามารถนำจำนวนเต็มของเขามาลบกันได้เลยจะได้ว่าเท่าไหร่ครับ4ลบ2ครับโอเคนะแล้วก็จะเหลือเท่าไหร่ครับนักเรียน เศษส่วนก็คือจะเหลือตัวนี้ครับเศษ5ส่วน8โอเคนะก็บวกกับเศษ5ส่วน8แล้วก็ลบกับใครครับนักเรียนเศษ2ส่วน3นั่นเอง ลบกันเลยครับชึบได้แบบนี้ งั้นครูขอใส่เป็นวงเล็บแบบนี้ไว้ให้นะดังนั้นอย่าลืมครับถ้าเป็นจำนวนคละนักเรียนสามารถนำจำนวนเต็มข้างหน้ามาบวกหรือมาลบกันได้เลยแล้วก็บวกกับเศษส่วนมาบวกหรือลบกันปกติได้เลยครับโอเคนะฉันจะได้แบบนี้ครับตัวแรก4ลบ2เหลือ2ครับบวกเจ้าตัวนี้ครับ8กับ3 8มีตัวประกอบคือ2คูณ2คูณ2ซึ่ง3เป็นจำนวนเฉพาะดังนั้นคอรนอคือ8คูณกับ3ได้เลยครับเป็น24ดังนั้นจะได้ว่า5ส่วน8คูณด้วย3ส่วน3ครับ ลบกับ2ส่วน3ตัวนี้ต้องคูณด้วย8ส่วน8เก่งมากครับโอ้โห ได้มาแล้วเนาะ มันจะได้2บวกกับ ก้อนข้างในวงเล็บครับ5คูณกับ3เป็น15ส่วน24ครับลบกับ16ส่วน24นั่นเอง เอาละครับ ดังนั้นจะได้ว่ายังไงเอ่ย2บวกกับในวงเล็บเป็นเท่าไหร่ครับเพื่อนสังเกตในวงเล็บจะได้เป็น เท่าไหร่15ลบ16เหลือลบ1ครับดังตัวนี้ต้องเป็นลบด้วย1ส่วน24นั่นเองเอาละครับ ดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้นักเรียนจะทำยังไงดีครับเอาละครับ2ลบ ปกติถ้าเราเขียนเป็นจำนวนคละเราต้องเขียนเป็นการบวกถูกไหมครับโอเคนะเนื่องจากข้อนี้เป็นลบ2ลบเศษ1ส่วน24นักเรียนทำยังไงดี นักเรียนต้องทราบเพิ่มเติมนิดนึงครับว่าเจ้าตัวจำนวนเต็มตัวนี้ที่เขาไม่เขียนตัวส่วนเนี่ยก็คือหมายความว่าตัวส่วนของเขาคือ1นะครับโอเคนะเป็น1ดังนั้นเจ้าตัวนี้ครูขอลบนิดนึงครับว่า2เมื่อกี้ที่เขาไม่เขียนคือส่วนเป็น1นะ ดังนั้นนักเรียนลบกับเจ้า1ส่วน24ครับ ดังนั้นนักเรียนต้องทำเศษส่วนทำตัวส่วนให้เท่ากันดังนั้นตัวนี้ก็ต้องคูณด้วย24ส่วนด้วย24ครับจบละเหมือนเดิมเลย ดังนั้นตัวส่วนก็จะเป็น24เหมือนกันแล้วครับ24คูณกับ2เป็น48ครับลบกับ1ส่วนด้วย24ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับนักเรียน ส่วนเท่าแล้วก็48ลบ1เหลือ47ครับส่วน24ดังนั้นนักเรียนสามารถทำตัวนี้เป็นจำนวนคละได้ด้วยครับ24คูณกับอะไรไม่เกิน47ครับ24คูณกับ1เป็น24เหลือเศษอีก23ส่วน24ครับ ดังนั้นข้อนี้นักเรียนสามารถตอบได้แล้วครับว่าก็คือ1เศษ23ส่วน24ดังนั้นครูณเด่นได้คำตอบข้อที่9เรียบร้อยแล้วนะครับไปเขียนคำตอบข้อที่9ครับ1เศษ23ส่วน24ครับ จะได้1เศษ23ส่วน24ดังนั้นขอทบทวนตรงนี้ให้นิดนึงนะครับ หรือนักเรียนสามารถถ้าเป็นจำนวนคละมี2แบบไม่นักเรียนนำจำนวนเต็มข้างหน้ามาบวกลบกันปกติก่อนแล้วค่อยไปบวกกับเศษส่วนบวกลบกันปกติหรือนักเรียนสามารถทำได้ก็คือทำเขาเป็นเศษเกินก็ได้ครับแล้วก็บวกลบเศษส่วนปกติได้เลยโดยการทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับโดยการหาคอรนอก็ได้โอเคนะง่ายๆครับดังนั้นวันนี้ครูสอนนักเรียนไปแล้วทั้งหมดกี่ข้อเอ่ยข้อ1ข้อ3ข้อ5ข้อ7แล้วก็ข้อ9สอนไปแล้ว5ข้อนะครับดังนั้นยังเหลือข้อที่ครูณเด่นยังไม่ได้สอนก็คือข้อที่เหลืออยู่ทั้งหมดนะครับฝากนักเรียนไปทำเป็นการบ้านด้วยนะครับนักเรียนจะได้เก่งขึ้นมากๆนั่นเองโอเคนะและนักเรียนคนไหนบอกว่าโอ้โหครูขายังไม่หนำใจเลยค่ะทำแบบฝึกหัดแค่นี้ยังไม่พอนักเรียนสามารถไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมได้โดยใช้ควบคู่กับหนังสือแบบฝึกหัดของอักษรคณิตศาสตร์ป .6 เล่ม1นั่นเองครับโอเคเนาะงั้นเดี๋ยวครูณเด่นขอไปเตรียมสอนคาบหน้าก่อนแล้วกันอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมกันนะครับเด็กๆโอเค งั้นเดี๋ยวครูขอไปเตรียมสอนก่อนแล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education